คงไม่มีโอกาสได้มาแก้แค้นแน่ๆหรอก เพราะว่าแน่ๆต้องเป็นตากล้อง
อืม เออ
เอ้า
ให้ไปลงที่หมิวแทนเพราะวันนั้น
เอ้า
เออ
น่ะหมิวก็มีส่วนร่วม
หนูนิดเดียวเอง
ไล่เก็บทีละคนไล่เก็บทีละคนอย่างนี้
เออ
แล้วเนยก็เก็บทรงไม่ไหวเหมือนกัน
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
ได้ตกปลา
วันนี้น้าเนนเป็นตากล้องแล้วกันนะครับวันนี้ออกตัวก่อนเลยครับเดี๋ยวลุงต้องไปธุระข้างนอกนะครับ
หนีอีกแล้ว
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 วันนี้วันหวยออกลงอ่าง
อ่างเอิงอะไรเรา
หนีไม่เท่าไหร่นะหนีทีไรทิ้งงานหนักๆเราตลอดเลย
แหม หนักตรงไหนวันนี้หนักตรงไหนวันนี้ตกปลาอะไรบอก FC หน่อย
ปลาช่อนค่ะ
ปลาช่อนในบ่อหรือข้างนอก
ข้างนอกค่ะ
แล้วมันยากไหมตกปลาช่อนข้างนอกยากตรงไหน
ยาก วันนี้ไม่น่ายากเพราะน้ำลงเยอะมาก
วันนี้น้ำลง วันนี้น้ำลงเยอะจริงๆนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะให้หมิวกับแดนเนี่ยแข่งกันเลยและให้น้าเนนเนี่ยเป็นตากล้อง ช่วงนี้บทลงโทษแบบไหนที่แบบ FC ชอบ
แดนไม่
เละเทอะ
เลอะๆเทะ
แดนไม่แดนบอกเมื่อเช้าเลยบอกว่าผมอะ
ๆ
ยังแค้นไม่หายเลย
อ๋อเหรอ
ไอ
ล่าสุดโดนโคลนไป
ใช่ล่าสุดโดนขี้โคลนไป
ที่คนบางคนก็ทำเงี้ยทำเงี้ย
มีแต่คนบอกว่าน้าเนนชอบแกล้งน้องน้าเนนไม่เคยแกล้งน้อง
โอ้
จริงก็ไม่อยากจะทำหรอกจริงๆอ่ะ ก้าวร้าว แค้นน้าเนนหนักมากแต่ว่าคือ วันเนี้ยคงไม่มีโอกาสได้มาแก้แค้นน้าเนนหรอกเพราะว่าน้าเนนต้องเป็นตากล้อง
อืม เออ
เอ้า
ให้ไปลงที่หมิวแทนเพราะวันนั้น
เอ้า
เออ
น่ะหมิวก็มีส่วนร่วม
หนูนิดเดียวเอง
ไล่เก็บทีละคนไล่เก็บทีละคนอย่างนี้
เออ แต่ไม่แน่วันนี้ไม่ใช่ว่าบอสจะรอดบอสเป็นตากล้องก็จริงนะครับแต่บอสบอกว่าถ้าเด็กๆได้ปลาช่อนไซส์6 ขีดเอาบทลงโทษมาลงที่บอสเลย
เดี๋ยวบอสบอกตอนไหน
เมื่อกี้ไง
บอสบอก
ถ้าวันนี้ทั้งสองคนนี้แข่งนะครับแล้วได้ปลาช่อน7 ขีดขึ้นไปซึ่งถือว่าหายากแหละในหมายคลองบ้านเราแต่ว่าถ้าวันนี้ไม่มีใครได้7 ขีดขึ้นไปก็วัดกันว่าใครจะได้ปลา3ตัวก่อนกันใครได้ปลา3ตัวปั๊บอีกคนหนึ่งโดนบทลงโทษเลยเอาโอเคเดี๋ยววันนี้เราใช้เหยื่ออะไรเด็ก
อะไรครับ
ได้ค่ะ
ๆแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเหยื่อนี้คือใช้ตกปลาช่อนนี้ติดใจเลยหลังจากนั้นแทบจะไม่กลับไปใช้เหยื่ออื่นเลยนะ โอเคเดี๋ยวลุงถ่ายเปิดแค่นี้แล้วกันนะวันนี้มีอัดฉีดพิเศษใครได้ไซส์โลนะ ให้พิเศษไปเลยคนละพัน แค่นี้แหละครับลุงไปแล้ว
มองไม่เห็นเหยื่อ <laughs> อะไรของเขาเนี่ย อะไรของเขาเนี่ย มาแล้วมาแล้วกัดใกล้ๆกัดใกล้ๆครับกลางคลองเลย
แบบ จำได้เลยเนี่ยเอามาลูดตรงกลาง
ต้องจัดหนักแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเอาตัว7 ขีดด้วยอีกตัวหนึ่ง
จัดไป
เพื่อคนต้มเงี้ย
ก็เอาสิ ก็เอาสิหาให้ได้ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้โอเคเดี๋ยวไปตามหาปลากันต่อ ตัวที่2ครับจะได้ไหม
นั่นเองเชียร์แดนแหละดูออก
FC ก็คงจะเชียร์แดนแหละ
เอ้า
A few moments later.
นะครับ FC ดูสภาพ หน้าตาและร่างกายของแต่ละคนนะครับ คือวันนี้เป็นบอกเลยเป็นวันที่แบบว่าหาปลาแบบยากมากน้ำแห้งก็จริงก็คือแบบน้ำลงก็จริงนะครับแต่ว่าคือแบบมันแห้งมาก แห้งจนเห็นดิน
แห้งเห็น
เดี๋ยวต้องขออนุญาต FC ครับมาถ่ายจบในบ่อแล้วกันนะก็คือตอนเนี้ยสกอร์ตอนเนี้ยคือน้องแดนน่ะนำอยู่1ตัว น้องหมิวว่าตามหลังสุดเลยก็คือใครได้ปลา3ตัวก่อนนะ ให้ใครตีก่อนให้หมิวก่อนนะหมิวยังไม่ได้ปลา เดี๋ยวแดนบอกไม่ให้ก็เกลียดอยู่แล้ว <laughs> จะตีฝั่งไหนชายนี้ใช่ไหม
หมิวจะปลาดุก
โอ้โห ลม ได้อยู่
หมายแรกครับ
หมายแรกก็มีให้หลุด
ใคร แต่จะเป็นผู้โดนบทลงโทษวันนี้นะครับ
โดนลบ
มึนหัวหมดละ
พร้อมกันเลยคนละข้างไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนไหมเอากัดทั้งคู่เอามาหมิวมาหมิวมา หมิวมาแดน แดนเดี๋ยวก่อนคนละไม้คนละไม้พร้อมๆกันพร้อมๆกัน มาแล้วหนึ่งนะครับ ถ้าขึ้นมาได้แต้มสกอร์ตอนนี้ก็จะเป็น1-1นะครับ เรียบร้อย1-1ใครได้ครบ3ตัวก่อนนี่นะครับ ก็เป็นแอร์ไลน์สีดำ นะของน้องหมิว โอเคมาตาม
ดูเหยื่อดิ
ดูตัวอีกมาตามตัวที่เหลือกันต่อ
นั่นเองก็เก็บทรงไม่ไหวเหมือนกัน
เฮ้ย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 2-1 2-1น้องแดนมาเรียบร้อย หมิว
เข้าใกล้เกินไป
เริ่มทะเลาะกันแล้วครับ
เอาไกลก็ผิด
เออเริ่มทะเลาะกันแล้วครับ
ตรงนู้น
ว่าแดนแดนเอาเปรียบนะ <laughs> ชอบเขาไก่ <laughs> ตัวนี้ก็เป็นแต้มที่2นะครับของน้องแดน นะหลังจากที่ไปตีคลองธรรมชาติด้านนอกมานะครับปลามันไม่กัด ใช่มันกัดยากก็เลยขออนุญาตนะครับ เข้ามาถ่ายทำในบ่อแทนนะครับ เพื่อที่จะจบคลิปให้ได้นะครับ แดนบอกต่อให้ก่อน แดนอาศัยตีไกลนะครับ จะตีพร้อมกันเอาก็ได้ได้หมดเอา
ต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะอยู่ดี
เอาดิ เลือกเลยใครตีไงตีเลย มาดูครับใครจะอยู่ใครจะไปงานนี้ น้องแดงขอแค่ตัวเดียวนะครับ ส่วนน้องหมิวต้องการ2ตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีลังกาไก่ใกล้ๆเอาแล้วครับเอาแล้วครับแดนไม่สนใจครับไม่รอรีตีก่อนเลยครับ หมิวบอกฉันก็ไม่สนฉันตีใกล้ไว้ก่อนตัดหน้า เอาละครับเริ่มก่อกวนกันแล้วครับ เอาดีมาดิ <laughs> เฮ้ยปลาไล่ข้างหลังน่ะไล่ข้างหลังแดนน่ะ
ดักหน้าผู้หวังผล
เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย <laughs> ดักหน้าเพื่อหวังผล
ดู
แล้วเหยื่อก็ขาดด้วยนะครับ ไปตีข้อมเขา <laughs> เป็นปลาช่อนตัวที่3นะครับ แล้วก็เป็นปลา ตัวสุดท้ายนะครับของเกมนี้นะครับ ก็คือ game over แล้วนะครับ
FC ไปย้อนดูคลิปได้เลยว่าหนูทำแดนน้อยขนาดไหน
ไม่รู้ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ อันนี้คุณไปเคลียร์เองนะครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเหลือ น้องลัตโต้น้องปุ่นแล้วก็บอส
แล้วแต่
ไม่เกี่ยวไอ้ตอนทำน้อยไม่เกี่ยว
<laughs> แล้วแต่ แดนบอกว่าแดนไม่อยากทำเลยใช่ไหม แต่แดนฮิวกระแป๋งมาเรียบร้อยแล้วครับ
A few moments later.
ดูน้ำดูน้ำดูน้ำก่อนขอดูน้ำหน่อย สุดยอดโอ้โหเป็นโกโก้คั้นเลยอะครับ น้องๆ F ดูฟ้องแล้วฟ้อง FC แล้ว อันนี้คือระหว่างรอขี้โคลนเข้าที่น้องก็ รดน้ำหญ้านะครับ <laughs> ตอนนี้นะครับตั้งแดนบอกว่าอุปกรณ์
สังหาร
สังหารนะ ได้พร้อมแล้ว โอ้โห ดูดิครับ FC น้องแดนคนแบบว่า เข้มข้นมาก และคนที่เศร้า อุ้ย
คอนเวิร์ตเกือบเพื่อน
คน คนที่เศร้าที่สุดน่าจะเป็นคนนี้นะ โชคสองชั้นกำไรสองต่อ
สะใจเว้ย
อุ้ยหมิวมองหน้า อื้อหือรอบนี้บอกเลย แดน
สะใจเว้ย โอ้ยอุ้ยอุ้ยเปื้อนเลย
โกรธไป3 วัน
โกนไป3 วัน เหมือนเด็กหัวโล้นอ่ะดูดิ ก็โอเคครับผมก็บทลงโทษก็คือบทลงโทษเนาะแพ้ก็คือแพ้กฎกติกาได้ตั้งไว้แล้วนะครับ ก็คือไปตามนั้นเนาะโอเคครับ FC เดี๋ยวให้น้องไปกลับบ้านไปอาบน้ำล้างตัวดีกว่าเพราะว่าเปียกมานานแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปเดี๋ยวไปอาบน้ำล้างตัวแล้ว เปียกมานานแล้ว